เชื่อมั่นเถอะว่าถ้าเอาศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นที่ตั้งในการปฏิบัติอภัยง่ายเพราะศาสนานี่พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องว่าอภัยแล้วจะได้ดีอย่างไรอภัยแล้วครอบครัวจะไปต่อได้ระหว่างอภัยให้แก่สามีในเรื่องหนึ่งและครอบครัวสามารถไปต่อได้อย่างดีอย่างมีความสุขคุณจะเลือกทิ้งการอภัยนะไม่อภัยและครอบครัวก็จมดิ่งอยู่กับความทุกข์ระทมเลือกเอาจะเอายังไงทุกคนแหละเลือกที่จะให้อภัยเพื่อที่จะให้ครอบครัวเดินต่อไปได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคนฉลาดเขาเลือกตรงนี้อะไรเรื่องแค่นี้อภัยไม่ได้ถ้าอภัยแล้วครอบครัวไปต่อได้ลูกก็มีความสุขภรรยาก็ happy แล้วก็อารมณ์ของเราก็จะไม่รู้สึกหนักไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกกังวลใจฟุ้งซ่านแต่ถ้าไม่อภัยเนี่ยมันทั้งเครียดทั้งฟุ้งซ่านเพราะบททดสอบแห่งการขัดแย้งเกิดขึ้นทุกคู่ชีวิตไม่มีคู่ชีวิตใดแต่งงานแล้วไม่เจอบททดสอบแห่งการขัดแย้งกับคนในครอบครัวไม่มีเพราะฉะนั้นพี่น้องพอถึงจุดนั้นแล้วปั๊บเนี่ยชีวิตแล้วก็บวกกับอะไรอายุมากขึ้นมันจะรู้ว่าควรจะเลือกอะไรแน่นอนอย่างยิ่งผู้ศรัทธาถ้าหากว่าได้รับพื้นฐานของความเข้าใจเรียนรู้มาโดยตลอดเราอภัยเนี่ยเป็นหนทางที่ดีที่สุดอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์เพิ่มพูนริสกีให้อัลลอฮ์ให้เกียรติถ้าอภัยให้แก่กันแล้วกันมันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในชีวิตที่จะดำเนินชีวิตของคู่อย่างมีความสุขเราจะเลือกอภัยพี่น้องไม่มีใครหรอกที่เขาจะโง่ที่จะไม่อภัยให้แก่คนในครอบครัวที่จะไม่อภัยให้แก่คู่ชีวิตไม่มีผมเชื่อมั่นว่าทุกคนยึดศาสนาเป็นหลักแล้วทุกคนฉลาดพอที่จะไม่ทิ้งการอภัยออกไปจากชีวิต